ไม่สนใจละ มาดิครับ ได้มาหนึ่งสะบัด โอ้โห มันลงหลุมทัน ใส่เลยครับ ใส่เลยครับผม มีแก่หรือเปล่าตอนนี้ เหมือนจะต้อง อุ๊ย ชื่อตาเข อันติแปดวิ เราจะรอจนกว่าที่เราจะจุก จุกบน กูสวน มันต้องบิวแรงเท่านั้น มันต้องแรงเท่านั้น จังหวะสวน สวัสดีครับวันนี้ Amily patch ใหม่นะได้ buff ขึ้นมานะครับผม buff แค่อ่านนะรู้เรื่องเลยนะครับผมอาจจะไม่ขึ้นให้เนาะขอฟังเอาตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill หนึ่ง cooldown นะครับจากสิบวิเป็นเก้าวิลดมาหนึ่งวินะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตี skill หนึ่งหรือว่าปาเข้าไปเนี่ยมันเร็วขึ้นเห็นไหม ไปกลับเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลองปาไกลๆให้ดูว่า มันเร็วขึ้นนะครับอืม แต่ถ้าใครเป็น main ก็น่าจะเนี่ย เนี่ย มันเร็วขึ้นนะครับใครเป็น main ก็น่าจะรู้ว่ามันเร็วขึ้นนะครับ อืมแต่ผมผมถึงผมไม่เล่น Amily บ่อยนะก็ทำคอนเทนต์ YouTube จาก Amily ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วเลยอ่ะ อ่ามันอาจจะ ลดเลือดใช่ไหมสมมติว่าเราโดนตอดในเลนอะไรอย่างเงี้ยเอาไปดิโดนตอดในเลนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะฮิวเลือดได้ไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นนะครับ โอ้ยไม่อยากใช้ flicker เลยเดี๋ยวค่อยไปใช้ fight หน้าแล้วกันนะครับ
In my arsenal.
นี่อาจจะเดินตามเคนไปก่อนแล้วกัน ก็กว่าจะหาเกมที่เล่น Amily ได้นะครับก็สุดโต่งเหมือนกัน
An ally has been defeated.
ในช่วงแรกก็รองเท้าเกาะนะครับรองเท้าเกาะไปเลย สู้พี่แก ครับผมว่าแล้ว ไม่จำไงเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่งก็บอก
You have been defeated.
มารีบวิ่งมาเลยครับยังไม่เวลสี่เลย แต่เตะขัดให้ก่อนก็ได้ขัดดวงเออมีประโยชน์มีประโยชน์อยู่มีประโยชน์ขัดดวงไว้ก่อน flicker ตามครับตีไปแล้วตีไปแล้วเตะครับเตะครับแล้วเตะครับผม เหมือนจะ ต้องกด ulti หนีก่อนนะครับ ulti อ่า ulti ทุย ulti Amily มีทำอะไรครับก็มีเอาไว้ทำอะไรอ่า ulti แล้วตัวมันจะแข็งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของ rune เลยพูดเลยผมใส่มาเป็น rune เจาะร้อยนะครับผมไม่ได้ใส่เป็น rune cri เนาะก็อาจจะห้อย cri มาแหละ ใส่เป็น cri ใหญ่แต่ว่า ในเรื่องอัตรา critical ที่ไม่มีเลยมันเน้นดวงนะครับอ่าสายนี้มันเน้นดวงเออ rune rune นี้ต้องบอกว่า rune นี้มันเน้นดวงนะครับถ้าติด cri ก็แรงไปเลยนะ เพราะหนึ่งหนึ่งเอเมอรี่มันแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ passive พี่แกมันแรงขึ้นอยู่แล้วครับอันนี้รับเลนก่อน รับ creep เลนก่อนแล้วค่อยมาฟาร์ม creep หลุมนะครับ
My burden is my strength. An ally has been defeated.
กูแขนว่ะไปเอ้ย กูตีมาตั้งนาน อ่า กูโดนเปิด มาดิ มาดิวะ ย
You have been defeated.
ยอมเลยครับเดี๋ยวโดนแก๊งผมว่าอาจจะเล่น safe safe ดีกว่า
An ally
ล่างมีประเด็นว่ะล่างมีประเด็นหนักเลยงั้นเรา เราไม่ตีครับ เราไปแก๊งกับเพื่อนดีกว่าเออ กูสนใจละมาดิครับ ได้มาหนึ่งสะบัดโอ้โหมันลงหลุมทัน ใส่เลยครับ ใส่เลยครับผม
Been defeated.
ถือว่าแต่เราเราตัดสินใจดีแล้วนะ
An
เมื่อกี้ถ้าดันป้อมไปอ่าทุเรนมารับมารับเฟฟอยู่นะครับ อ้อมมาพิยดาอีพิยดา พิยดา เจอ โอเค ไหวไหวเพื่อนไหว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 ถึงแม้ผมจะบางแต่ว่า
Defeated an enemy.
เกมนี้เรามีตัวเทพอย่างมาจาหลุดมาอยู่นะครับต่อมาครับเราก็จะบิวเป็น Omni Arm เลยเด็ดเซตนี้อย่างที่ผมบอกมันเน้นดวงนะครับผมจะขึ้นเป็น Omni Arm ก่อนแล้วค่อยเป็นพวกสายคลีเอานะครับ
A tower. An ally has been defeated.
เก็บเก็บ Object ไม่ยั้ง non stop แบบว่า แบบว่าเก็บ Object ไม่ยั้งเลยครับ กลางก็คลิป เดินตามนาคอสไม่ทันว่ะ ตามเลนแบบเร็วมาก ปล่อยก่อนเลยครับตรงนี้ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เปิดเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ได้ได้เลิกแล้วครับได้เลิกเปลี่ยนรองเท้าแล้ว รองเท้าการตีตีแล้วผมคิดว่าตอนตอนนี้สู้เคนก็สบายแล้ว ต้นเกมมา save ไปเฉยแต่ว่าโดนไปสองตัวโดนโดนลง จะถามว่าเอมิลี่เล่นเป็นสายแทงได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ damage มันจะไม่ถึงใจ ไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่ น่าจะมาเอ่อลายเดินนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มาผมจะกัน wave ไหนนะ timing อา วี ก็มี timing เหมือนกันนะพอเราออกพุ่มปุ๊บมาเลย โคตร timing อ่ามากันต่อที่ Omni Arm ครับตอนนี้เราหา space ก่อนดีกว่าคือนาคอเป็นสร้าง space แบบเยอะมากนะครับ พอผมมาล่างเขา split บนพอผมไปบนเขา split ล่างหาเงินหาเงินหนักมากนะตอนนี้ วาร์ปลงเตะป้อมหนึ่งทีโอ้โห ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ไปดีกว่า เสียเลือดจะตายด้วย คลิปเข้าเด้อ
My burden is my strength.
มีแวนมี support มาอยู่ครับ ได้อันนี้ได้กด ulti เลย ว้าบขอสักบ้างสปิดเงินสัก เยอะเลย เยอะเลย ยะ โอเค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  คือหายใจเข้าลึกๆอืมออมนิอาร์มได้ออมนิอาร์มใช่ไหมแล้วก็นะครับเป็น ตัวนี้ตัดสินใจไม่ถูกว่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันแรงด้วยนะครับโดนนาคอสมาทีเดียวผมอาจจะครึ่งหลอดได้ถ้าไม่เราไม่กด ulti นะ เราอาจจะครึ่งหลอดได้แต่ว่า ถ้าเล่นเป็นสายคอนเทนต์เลยก็แรงๆเป็นสายคลีนะครับอ่ะคอนเทนต์ <laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์ ไม่ติดแกมนะติดคอนเทนต์ แปดนาทีเอา Dark Slayer ดีกว่า ฝั่งเขาแรงแต่ก็แลกไปด้วยความบางเหมือนกันนะครับอืมแต่เราอาจจะตัวมันช้า อืมสวย แอตติตึงๆว่ะเคส เคสปล่อยน้ำสวยมากครับ ไม่งั้นนี่ผมไม่ได้คิวเนี่ย โอ้ยแย่หรือเปล่าตอนนี้ เหมือนจะต้องอุ๊ย ชื่อตาเข อันติแปดวิ เราจะรอจนกว่าที่เราจะจุก จุกบน กูสวน อืมมันต้องบิวแรงเท่านั้น มันต้องแรงเท่านั้นจังหวะสวน เอาเรื่อง ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเขาแรงครับแต่ว่าในแรง สูงขึ้นมาอีกเพื่อนก็จะเจอประมาณนี้นะคอตีตัวมันค่อนข้างไวอ่าบางทีอาจจะเจอตัว offlane ที่มันหยาบกว่านี้นะครับแต่เกมเนี้ย เราเลือกมาฝั่งตรงข้ามเขาเลือกเป็นเคนตัวสุดท้ายนะครับอืมก็ ถ้าถ้าในความคิดของผมถ้าผมเล่นเคนก็อาจจะไม่สู้เอมิลี่เอามาเดินเกมเล่นแบบ ฆ่าพวกตัวบางเฉยๆในเกมเกมนี้นะครับฆ่าแวนอะไรอย่างเงี้ยเออ ถ้าเกมแบบทรงๆเขาอาจจะแตะอ้อยได้ผมว่าทรงๆนะเออเอาระเบิดมาอะไรอย่างงี้แต่เขาเอา flicker มานะครับ ถ้าในความคิดผมเป็น offlane อีกฝั่งหนึ่งนะ โยทราเบิลโอ้โหปล่อยน้ำใส่น้ำนอนได้สวยเลย สวยแล้วกูเตะโอ้โหติดครีด้วย <laughs> โอ้โหสไลด์มาหาพอดี
Easy kill.
Easy kill เอเวอรี่พูดนะผมไม่ได้พูดนะเอเวอรี่พูดนะครับ skill หนึ่ง
An ally has been defeated.
เตะป้อมโอเคได้ครับ อันในมุมมองที่มัน buff ขึ้นมาถามว่ามัน buff เยอะไหมก็ผมพูดตรงๆไม่ แต่ในมุมมองที่มัน buff ขึ้นมาก็รู้สึกว่า ถ้าเราออกสายบางๆใช่ไหม skill หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้พอสมควรเลยมันเด้งปุ๊บเด้งปุ๊บเด้งปุ๊บลดวินาทีก็หนึ่งวินาทีแต่ก็ตามนั้นไม่ได้ช่วยเยอะนะครับ อืม ถ้า buff buff ในเรื่อง mobility ผมจะยิ้มเลยสำหรับเอมิลี่ถ้า mobility แบบ dash นู่น dash นี่ได้ skill หนึ่งอะไรเงี้ย เฟี้ยวอย่างนั้นเฟี้ยวเลย น่าจะ rework มาเนี่ยเฟี้ยวเลยอ้าว คนหิว creep ปุ๊บเตะแล้วค่อย ulti เปิดมา ตามสู้ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดักได้มีคนเดินมาอะไรอย่างเงี้ย เตะ skill สองก่อนนะครับแล้วค่อย ulti เพราะว่าเราเอา Devil Awakening มาเนาะมันก็จะรี skill หนึ่ง skill สองให้นะครับ อืมเตะไปก่อนเตะไปก่อนถ้าดักได้ ถ้าเราอยู่ในพุ่มแล้วดักได้เนี่ย แต่ในฟงใน fight ใหญ่อะไรบางทีเราเป็นสาย burst แรงอยู่แล้วไงแอร์เนี่ยบางทีแบบว่าเข้าบางทีชุดเดียวตายอะไรเงี้ย อาจจะกด ulti เข้าไปก่อนว่าตัวเรามันค่อนข้างบางนะเออก็แล้วแต่สถานการณ์นะในการใช้ล้วงก็ ใช้สองก่อนแล้วค่อย ulti fight ใหญ่ๆที่เขาแบบ burst damage กันบ่อยๆก็ ใช้ ulti เข้าไปครับ งั้นเราตายไวหน่อย ดิบิเชอร์สายนี้ก็ไม่ได้ออกออกแค่ เกาะเกิดในชิ้นสุดท้ายเลยนะครับ อืม ตาย critical ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถือว่าไม่ได้เยอะแต่มันติด cri ดีกว่าลิงนะผมบอก ไอ้พูดพูดทีไม่ติด cri เลย ติด ติดขี้หน่อยเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเอ๋ ติดขี้ไม่เป็นไร
An ally has been defeated.
เสี่ยวตู้อยู่เนี่ยผมบอกเลยเล่นเอมิลี่สายแรงมันเสี่ยวตู้อยู่นะครับ อ่าเรามาดูกันนี่ ฮีวครับ แต่ด้านเน้นฮิวจริงๆก็ไม่ต้องฆ่า creep เอ๋ แต่ปัญหาก็คือเมื่อเรา fight ทรง fight เสร็จเนี่ย
Live in the
ปั๊บฟ้า งั้นผมขอ
or die in the
buff ฟ้าเพื่อนแล้วกัน
เคลียร์เลนก่อน
อืมคราวนี้เราก็สบายแล้วไม่ต้องกลับบ้าน เพื่อนเวทไปแล้วไง อ่าให้ฟ้ามันขึ้นพอๆกับ เพื่อนเวทฟ้าไปเก็บไปเลยครับ เขาเรียกตัดบลูตัดบลู ชุดเดียวตายนะครับผมบอกเลยเตะเอลสูอะ มีหน้างอคอหักกันนะ แต่ว่าใจเย็นก่อนครับเราไม่เห็นแมปว่าเขาหายกันเยอะขนาดไหนครับเห็นแค่สองตัวตอนนี้อยู่ด้านล่างทูเลนกับ support เขา ลูอี้ ไม่เห็นโอเค ตรงนี้เขาไม่เห็นนะครับว่าเราเข้ามาในพุ่ม map ไม่เห็นแต่ว่า ช่างมันเลย ไฟล่ากันแล้ว
Hate and love are weapons in my arsenal.
โฮลีด้ากรอน
Ally has been
ปิดหลังครับปิดหลังครับโอ้โหปิดอย่างไกลในวันนี้ตอนนี้ตัว เดี๋ยวสู่พุ่ม เดี๋ยวสู่พุ่ม ไอเชี่ยผีหลอกหายไปไหนวะ ผีหลอกวิญญาณหลอกเหรอ
Is my strength.
โอเคเพื่อนบอกว่าทำเลนรอ dark แล้วนะครับอ่าสิบสี่นาทีลืมดูเวลาเหมือนกัน ดีที่เพื่อนบอก แรงเหมือนกันนะครับตอนนี้ อ่ามันก็จะมีจังหวะเดี๋ยวเพื่อนพลาดอะไรอย่างนี้แล้วก็ รอเพื่อนนะครับแวนสิบกว่าวิก็เกิดทันในช่วงตอนนี้สี่ต่อห้ามากสุดก็สี่ต่อห้านะครับก็รอ รอมาจา เกิดอีกนิดนึง
Live in the sun or die in the shadows.
ผมถนัดเรียกมาจาว่ะเออแต่ว่าใน YouTube ต้องตั้งเป็นมาจ้า มาดู มาดูเป็นสายแบบสายผีแหละมาจา สายไม่ได้ไม่ใช่ไทยแท้ ไทยแท้มาจ้า
Family above all.
<laughs> สายแบบหมอผีหมอผีหน่อยมาจา Hello bro Welcome to my world อืมอืม ฟิกกระโดดเข้าไป กูได้ป่ะกูได้ป่ะเพื่อนกูได้ป่ะ โอเค บนเยอะเพื่อนเลือกที่จะตีล่างแต่ว่าเรามีตัวของมาจ้าที่ buff มาใน patch นี้ครับตี god ค่อนข้างไวตี object ไวมากผมบอกเลย stack แม่งคูณยิ่งกว่าคูณสองอะ stack เอ๊ สวยครับในวันนี้แล้ว flicker เข้ามาหลบ สวนเอาไม่ตายด้วย มีสวนแต่มาตายด้วยเคนแล้วฝั่งนี้นะฝั่งนี้ตายด้วยมาจ้าครับแลกกันไปในหนึ่งต่อหนึ่งครับผม ตึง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  โอ้ชั้นดาวไปหนึ่งชั้นดาวไปหนึ่งชั้นดาวไปหนึ่ง
But I know how to kill.
แต่ว่าเขาตายสามทูเลนเกิดไวสุดในอีกห้าวินาที ขออนุญาตเอา buff แดงนะครับ อันนี้เน้นเน้นดวงเออบอกบอกไปยังวะเน้นดวงเออนะครับ ผมจำไม่ได้เวลา พูด
Both hate and love are
เตะแม่งเลยละกันพันเก้าพันเก้า เตะแม่งเลยละกัน เอาไอ้ตัววนลูปนี่ก่อน สวยแล้ว เคี้ยวไม่มีเคี้ยวเตะ โอ้โหไม่ติดคีแต่ติดคีดอกสุดท้ายนี่ลวกเลยครับทูเรน แอบเสียดายอยู่แต่ว่าเราฆ่าตัววนลูปไปได้แล้ว โอเคอยู่ เขาจะได้ประมาณ ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นนะหมายถึงว่า มันชอบบนลูปเว้ยเออเพื่อนฮิวบ่อย เรามาดูกันว่าจะจบไหมแต่คิดว่าน่าจะจบแหละเรามี dark ด้วย ออยโหมาสองทีแบบนี้ ulti หลบไหม flicker หลบไปครับเหมือนจะดูว่าไม่มี ulti แต่ว่าซอยแวนซอยเดี๋ยวแวนตายลงไปเลยครับเคนเคนตายหมาม่วงตีหมาม่วง เอ็ม วี พี โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Amily ที่ buff ขึ้นมา ถ้าถ้าในความคิดส่วนตัวก็ buff มาเพื่ออะไร เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า buff เพื่ออะไร เอาความเร็ว ถ้า buff mobility ที่ผมยิ้มเลยนะ เออพวก skill หนึ่งทำให้ปาแล้ว dash ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ skill สอง เตะไกลขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยเฟี้ยวนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ